สปรินต์ เรซ MotoGP ENEA บาสเตียนินีฟาดเรียบคว้าชัยอันดับที่ หนึ่ง สวัสดีกับ MotoGP นะครับจบไปแล้วกับการแข่งขันสปรินต์ เรซ นั่นเองนะครับใครได้ดูบ้างจบลงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับแน่นอนครับสุดยื้อจริงๆสำหรับมาร์คมาเกสนะครับต้านทานความแรงของ ENEA บาสเตียนินีรวมไปถึงฮอเก้มาตินแล้วก็ฟรานเชสโกบัญญายาไว้ไม่อยู่นะฮะแต่ถือว่ามาร์คมาเกสก็ทำดีแล้วนะฮะเนื่องจากสภาพอากาศที่มันร้อนชื้นด้วยนะครับก็น่าเห็นใจนักแข่งทุกคนเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในรอบสปรินต์ เรซ กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาดู grid start กันก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยฟรานเชสโกบัญญายาอันดับที่สอง ENEA บาสเตียนินีอันดับที่สามฮอเก้มาตินอันดับที่สี่มาโคเบนเซชีและอันดับที่ห้ามาร์คมาเกสไฟแดงดับปุ๊บเนี่ยโผล่ออกมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าฟรานเชสโกบัญญายาออกตัวได้ดีมากนะฮะตามมาด้วย ENEA บาสเตียนินีนะครับแล้วก็ตามมาด้วยมาตินกับมาร์คมาเกสนะครับชิงโค้งขวาโค้งแรกเนี่ยแหมผมดูไม่ทันนะฮะก้มลงไปกินขนมพอดีเลยเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นรถของมาตินนะครับกับอีกคันนึงเนี่ยเหมือนจะหลุดออกไปนิดนึงนะพอหายชุลมุนชุลเกที่โค้งแรกนะครับเห็นที่แถบบาร์ด้านซ้ายมือเนี่ยอันดับที่หนึ่ง ENEA บาสเตนินีอันดับที่สองบัญญายาอันดับที่สามมาร์คมาเกตอันดับที่สี่เนี่ยเปโดรคอสตาและอันดับที่ห้าฮอเก้มาติน ส่วนมาร์คเนี่ยอยู่ในอันดับที่สามหลังบัญญายาซึ่งบัญญายานั้นก็อยู่ที่สองนะครับผมเห็นแล้วแหละว่ามาร์คเนี่ยพยายามที่จะกดเข้าไปให้ใกล้บัญญายามากที่สุดนะครับ ขณะที่อันดับเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับดูที่แถบบาร์ด้านซ้ายแนวตั้งนะครับแต่สังเกตนะฮะผู้นำนะครับนั่นก็คือ ENEA บาสเตนินีเนี่ยเริ่มและเริ่มที่จะทิ้งห่างออกไป ขณะที่มาร์คเองเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าใกล้บัญญายาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะแซงขึ้นไปในอันดับที่สองมาถึงตรงนี้เนี่ยอันดับที่หนึ่ง สอง สามยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังคงเหมือนเดิมแต่อันดับที่สี่เนี่ยเปโดรคอสตาจังหวะชีวิตเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาเจอฮอเกมาตินนั้นขึ้นแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ มาตินเนี่ยพอแซงเปโดรคอสตาได้แล้วเนี่ยก็ค่อยๆยืดจากเปโดรออกมานะครับซึ่งเป้าหมายของเขาต่อไปนั่นก็คือมาร์คนั่นเองซึ่งดูเวลาของมาตินแล้วเนี่ยมาตินเนี่ยบวกเวลามาได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็เร็วด้วย ส่วนตัวของเปโดรคอสตาเองนะครับหลังจากที่เขาโดนมาตินแซงยืดห่างออกไปเนี่ยเปโดรเองเนี่ยเขาก็ค่อยๆสไลด์รถแนบลงไปกับพื้นแบบเนียนๆนะครับแล้วอันดับที่ห้าของเขาก็หลุดปลิวหายไปเลย ช่วงจังหวะที่อคอสตาล้มลงไปเนี่ยสักพักหนึ่งภาพก็ตัดกลับมาเนี่ยฮอเก้มาตินฮะเข้ามาจี้ท้ายมาร์คมาเกสต้องบอกว่าจังหวะชีวิตของมาร์คก็ไม่รอดเหมือนกันเจอมาตินนะครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่สามมาร์คตกลงไปอยู่อันดับที่สี่คือมาตินเนี่ยตั้งแต่ออกจาก grid start มาเนี่ยเขาตกลงไปอยู่อันดับที่ห้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาไปเอาพลัง power มาจากไหนนะไล่แซงขึ้นมาทีละคันแล้วก็เร็วด้วยนะครับซึ่งเป้าหมายของเขาต่อไปนั่นคืออันดับที่สองขณะที่มาร์คมาเกตเองเนี่ยเมื่อถูกมาตินแซงไปเนี่ยดูแล้วเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะซึ่งเขาก็พยายามที่จะไล่ตามมาตินเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ไล่ไม่ทันจริงๆมาตินเขาขี่ได้เร็วกว่าส่วนอันดับที่สองครับเป็นของฟรานเชสโกบัญญายานะฮะซึ่งแน่นอนครับจังหวะชีวิตของฟรานเชสโกบัญญายากำลังจะลำบากใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะครับตัวของมาตินเองเนี่ยก็สามารถแซงบัญญายาขึ้นไปเป็นอันดับที่สองได้ ทำให้บัญญาย่านั้นตกลงมาเป็นอันดับที่สาม ซึ่งตัวของบัญญาย่าเองเนี่ยตั้งแต่เขาเจอมาตินแซงขึ้นมาเนี่ยผมดูแล้วบัญญาย่าเองเนี่ยไม่ค่อยบูสักเท่าไหร่นะคือแรกๆเนี่ยปล่อยให้มาตินไปเลยเหมือนจะแบบขี่ตามพอใจนะในอันดับที่สามแล้วแต่มาเร่งเอาในช่วงใกล้ๆที่จะหมดรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประมาณสัก สามสี่ รอบสุดท้ายเนี่ยบัญญาย่าเหมือนจะทำเวลาเร็วขึ้นมานะครับแล้วก็บวกขึ้นมาได้หน่อยนึงแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้มาตินได้มากนักนะฮะซึ่งดูแล้วในการออกโค้งเร่งความเร็วออกมาเนี่ยในการตั้งตัวของรถหรือว่าตัวของนักขี่เองเนี่ยมาตินเนี่ยจะตั้งรถได้ตรงแล้วก็ไวกว่าบัญญาย่ามาตินเองเนี่ยพอแซงบัญญาย่าขึ้นมาเป็นอันดับที่สองแล้วนะครับตัวเขาเองแน่นอนฮะเขาก็มองไปที่ข้างหน้าอันดับที่หนึ่งซึ่งอันดับที่หนึ่งณตอนนั้นก็คือ ENEA บาสเตเนนีและต้องบอกว่าที่สนามช้างแห่งนี้นะครับ ENEA บาสเตเนนีอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับเขาออกจาก grid สตาร์ทมาออกมาโค้งแรกเนี่ยนำโด่งขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งและเป็นอันดับที่หนึ่งที่ไม่มีใครตามทันด้วยนะเขาก็ยืดออกไปเรื่อยๆซึ่งตัวของมาตินเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็เค้นแล้วนะครับเขาก็เร็วด้วยแล้วก็ทำได้ดีด้วยสำหรับมาตินนะแต่ทว่าไอ้ช่องว่าง gap นั้นน่ะระยะห่างมันมีมากพอสมควรเหมือนกันนะระหว่างมาตินกับ ENEA บาสเตเนนีบวกกับรอบในการแข่งขันเนี่ยมันใกล้จะหมดลงทุกทีเลยนะครับแล้วก็ ENEA บาสเตเนนีเนี่ยขี่ได้ดีมากๆเลยนะค่อยๆยืดออกไปนะครับซึ่งแน่นอนครับจบการแข่งขันแล้วเนี่ยผู้ที่คว้าธงตาหมากรุกคนแรกอันดับที่หนึ่งก็คือ ENEA บาสเตเนนี และนี่ก็เป็นตารางอันดับนะฮะผู้ชนะอันดับที่หนึ่งก็คือ ENEA บาสเตเนนีอันดับที่สองฮอเก้มาตินอันดับที่สามฟรานเชโกบัญญายาอันดับที่สี่มาร์คมาเกตอันดับที่ห้าอเล็กมาเกตอันดับที่หกเนี่ยฟรังโกโมวิเดลลี่ ซึ่งต้องบอกว่า ENEA บาสเตเนนีนะครับที่สนามช้างประเทศไทยเราเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยซึ่งในวันศุกร์เนี่ยในวันซ้อมเนี่ยมาร์คมาเกตถึงกับเอ่ยปากเลยนะว่า ENEA บาสเตเนนีเนี่ยทำเวลาได้ดีและก็เร็วด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรอบสปรินต์ เรซนะฮะที่สนามช้างบุรีรัมย์ต้องบอกว่าใครที่ผิดหวังสนามนี้นะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยในวันแข่งจริงเนี่ยมีโอกาสให้แก้มือใหม่มาร์คมาเกตจะเป็นอย่างไรบ้างกับพรุ่งนี้ในการแข่งขันจริง ขณะที่สนามหน้าเนี่ยเจอกันที่ประเทศมาเลเซียนะครับต้องบอกว่า ENEA บาสเตนินีเนี่ยเขาเคยหายจากอาการบาดเจ็บมาแล้วก็มาลงแข่งที่สนามมาเลเซียเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วก็ชนะด้วยนะคว้าที่หนึ่งไปนะฮะก็ต้องรอจับตาดูที่สนามมาเลเซียว่า ENEA บาสเตเนนีจะทำได้แบบนั้นอีกหรือไม่ ส่วนพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์นะครับวันแข่งขันจริงนะฮะก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าใครจะชนะนะครับแต่แน่นอนฮะสี่ตัวเกรงนี้ ENEA บาสเตเนนีฮอเก้มาตินฟรานเชโกบัญญายารวมไปถึงมาร์คมาเกตนะครับสี่คนนี้จับตาดูให้ดีๆนะครับในวันพรุ่งนี้วันแข่งขันจริงว่าใครจะคว้าชัยเป็นอันดับที่หนึ่งที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆในการติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ